一二三。ประมาณเท่าไหร่ ชอบมากเลยวันนี้ เก่งมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ช่อง Ezy Eddy กลับมาแล้ว วันนี้เราก็จะมาอัปเดตคุณครูเนเน่กับ สอง หนุ่มไทยที่กำลังไปตามฝันในรายการ Chuang สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จีนกันนะคะ ยังแรงไม่หยุดกระแสตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในไทยจีนและทั่วเอเชียเลยค่ะ เรามาตามดูความฮอตและผลโหวตของแพทริก นาย และเด็กฝึกอีก สิบเอ็ด อันดับแรกของ WeTV ในประเทศต่างๆกันนะคะโดยมีผลรวมและแยกออกเป็นประเทศ มีทั้งอินโดนีเซีย ญี่ปุ่น เกาหลี มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ ไทย และเวียดนามเลยค่ะหลังจากอาทิตย์แรกที่เราทำคลิปไป ก็มีแฟนๆ บอกให้เราทำคลิปผลโหวตของอาทิตย์ล่าสุดด้วยนะ จัดให้เลยค่ะ โดยแอดจะเปรียบเทียบอาทิตย์ก่อนให้ด้วยนะ เรามาดูแบบแรกผลแบบรวมของทุกประเทศนะคะ Overall Update นะวันที่ สี่ มีนาคม มีน้องแพทริกมาเป็นอันดับหนึ่ง ตามด้วยน้องนายมาเป็นอันดับสองเลยค่ะ อันดับออกมาเท่ากับอาทิตย์ก่อนเลย ยังเป็นที่หนึ่งที่สอง ผลออกมาแบบนี้ชื่นใจและถูกใจเหล่าอะตอม เยี่ยมไปเลย ไม่เสียแรงที่กดโหวตให้สองหนุ่มนี้ทุกวัน สู้ๆนะ มาดูต่อกันที่ประเทศอินโดนีเซียเลยค่ะ น้องแพทริกมาเป็นอันดับหนึ่ง ตามด้วยน้องนายเป็นอันดับสอง อันดับออกมาเท่ากับอาทิตย์ก่อนเลย สุดยอดไปเลย แฟนๆในอินโดยังเหนียวแน่นเช่นเคย สองหนุ่มตีคู่กันมาตลอดเลยดีต่อใจมากๆ มาดูกันต่อที่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ น้องนายมาเป็นอันดับเจ็ด ส่วนแพทริกยังไม่อยู่ใน สิบเอ็ด อันดับนะคะ อันดับออกมาก็เท่ากับอาทิตย์ก่อนเลย แอดว่าน่าจะเป็นเพราะเด็กฝึกจากญี่ปุ่นมาแข่งกันหลายคน ไม่เป็นไร เอาใหม่ลุ้นกันต่ออาทิตย์หน้านะ ยังไงก็อย่าลืมบอกแฟนๆที่ญี่ปุ่นช่วยโหวตเพิ่มให้น้องแพทด้วยนะคะ ไม่เป็นไรนะแพท สู้ๆ ยังไงเราก็ยังติดอันดับต้นๆอีกหลายประเทศ มาดูกันต่อที่เกาหลีเลยค่ะ น้องแพทริกมาเป็นอันดับหนึ่งอีกแล้ว เย่เย่ตามมาด้วยน้องนายเป็นอันดับสองติดๆเลย เห็นแล้วชื่นใจสุดๆ อันดับออกมาเท่ากับอาทิตย์ก่อนเลย สุดยอดไปเลย ขอบคุณแฟนๆเกาหลีทุกคนนะ สองหนุ่มมาแบบแพ็คคู่ดีๆ เรามาดูกันที่ประเทศมาเลเซียเลยค่ะ มีน้องนายมาเป็นอันดับแปด ส่วนแพทริกมาเป็นอันดับเก้า พี่น้องมาติดๆแบบนี้ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยจากอาทิตย์ก่อนนะคะอาทิตย์ก่อนน้องนายอยู่ที่อันดับเจ็ด ตอนนี้มาเป็นอันดับแปด ส่วนแพทริกอยู่ที่อันดับสิบ ขยับขึ้นมาเป็นอันดับเก้า ยังไงก็ขอให้สองหนุ่มติดหนึ่งในสิบเอ็ดของทุกประเทศก็พอใจแล้วค่ะ มาดูกันที่ฟิลิปปินส์เลยค่ะ น้องนายมาเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนแพทริกมาเป็นอันดับสอง เท่ากับอาทิตย์ก่อน รักษาอันดับดีมากๆ พี่น้องที่หนึ่งที่สองคู่นี้ปลื้มสุดๆ ตามมาด้วยเวียดนามเลยค่ะ น้องนายมาเป็นอันดับสิบ ส่วนแพทริกมาเป็นอันดับที่สิบเอ็ดอันดับออกมาเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยจากอาทิตย์ก่อนนะคะ น้องนายจากอันดับเก้ามาเป็นอันดับที่สิบค่ะ ส่วนแพทริกก็ยังอันดับที่ สิบเอ็ด เหมือนเดิม ยังไงก็สู้ๆนะ แฟนเวียดนามอย่าลืมโหวตให้สองหนุ่มด้วยล่ะ และสุดท้ายประเทศไทยประเทศเราเอง แพทริกมาเป็นอันดับหนึ่งตามด้วยน้องนายอันดับสองค่ะ แรงดีไม่มีตกต้องแบบนี้สิ แฟนๆไทยสู้ๆ ปลื้มใจแทนสองหนุ่มที่แฟนไทยคอยเชียร์และสนับสนุนน้องดีมากๆ รักนะ จะเห็นได้จากกระแสโซเชียลและแฟนๆในช่อง Ezy Eddy ร่วมใจคอมเมนต์เชียร์เข้ามาโหวตและให้กำลังใจสองหนุ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และขอขอบคุณสำหรับการติดตามทำให้ช่อง Ezy Eddy เดินทางมาถึง แปดพัน sub แล้วค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดติดตามให้ถึง หนึ่งหมื่น sub เพื่อจะได้มีกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปโหวตเพิ่มให้สองหนุ่มไทย และเป็นกำลังใจให้น้องนายและแพทริกกันต่อ ได้ที่แอป WeTV ได้ทุกวันเลยค่ะ คลิปนี้มีประมาณนี้ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยและคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ คลิปหน้ามีเรื่องน่ารักของเนเน่และสองหนุ่มแพทริกนายจะมาอัปเดตให้ฟังกันต่อค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ